อีกตัวอย่างที่เห็นชัดว่าพื้นที่สุขภาวะเริ่มจากสิ่งที่มี คือ ที่บ้านหัวอ่าวอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พี่ประหยัดปานเจริญ เกษตรกรอินทรีย์ที่เดิมเปิดบ้านเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ขยับขยายพื้นที่ทำเป็นตลาดในสวน เชื่อมโยงคนในชุมชน เกษตรกรและผู้บริโภค ให้มาสนใจเรื่องสุขภาพ และกลายเป็นพื้นที่สุขภาวะของทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงวัย
ตลาดของเราก็เปิดมาในช่วงของโควิดหนักๆพอดี เรามีการรณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกผักกินเอง เพื่อในเรื่องของสุขภาพจะได้ไม่มีสารเคมี ทีนี้พอช่วงที่ปลูกเสร็จเนี่ย มันก็มาเจอช่วงโควิด เกิดวิกฤตก็คือปลูกไปแล้วเนี่ยกินไม่หมด แต่ไม่มีที่ขาย ก็เลยให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าว เปิดเป็นตลาดขายกันในสวนเลย
ในชุมชนเนี่ยมันมีทั้งเด็ก มีทั้งผู้วัยทำงาน มีวัยทั้งผู้สูงอายุ สามารถที่จะมาเชื่อมโยงกัน ที่ในชุมชน
ในเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มเยาวชนที่เราเข้าไปทำเนี่ยเราเข้าไปทำความเข้าใจกับเด็กๆก่อนนะครับเราอยากจะสร้างให้เป็นมัคคุเทศก์น้อย ก็คือเขาจะต้องบอกได้ว่าในบ้านเขาที่เขาเอามาขายเนี่ยมีของอะไรดีบ้าง แล้วที่ดีเนี่ยมันดีอย่างไร อันนี้ก็เป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นในการเป็นผู้นำคือในเรื่องของการกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือว่าเราก็จะขยายเข้าไปในโรงเรียน เราก็เลยคิดว่าอยากจะสร้างห้องสมุดสุขภาวะขึ้นโดยใช้เด็กที่น้องที่เป็นแกนนำเหล่านี้ครับมาเป็นคนเริ่มต้นในการ บริหารจัดการ
ตอนนี้เราก็ยังดูแลในเรื่องของกลุ่มยุวเกษตรของโรงเรียนบ้านหัวอ่าวนะคะ ก็ยังให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการดูใบฝรั่ง การผลิตแปรรูปใบฝรั่งเป็นชาใบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีงานส่งให้เขาทำจากใบฝรั่งจากที่แปลงของเราที่เป็นออร์แกนิก ให้เขามีรายได้ โดยการที่พอผลิตเสร็จเป็นชาใบฝรั่งเนี่ยเราก็จะให้ส่งกลับมาที่ศูนย์ของเรามาขายที่ตลาดในสวนเรา ก็จะเป็นรายได้กลับไปสู่โรงเรียน ผู้สูงอายุเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่บ้านเหงาๆแล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามดึงเขามาร่วมกิจกรรมกับเรา เขาอยู่บ้านแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหงาอยู่บ้าน เราก็เลยจะเปิดเป็นโครงการต่างๆขึ้นมา แล้วก็ชวนผู้สูงอายุเนี่ยออกมาอบรมในเรื่องของการทำยาดมใบฝรั่ง การทำอะไรหลายๆอย่างหรือติดต่อทางสาธารณสุขมาตรวจสุขภาพเบื้องต้น มาวัดความดันตรวจเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ให้ได้ออกกำลังกายก็จะมีวิทยากรเนี่ยสอนออกกำลังกายให้เขาได้บริหารร่างกายเพื่อสุขภาพเขาอะไรอย่างเงี้ย ได้เดินทางไปแลกเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้เราก็นำกลับมาใช้ในพื้นที่เราก็มาบอกคนในพื้นที่เราว่า เราได้ไปดูตรงนี้นะพื้นที่เขาเป็นอย่างนี้ ทั้งที่บางทีเขายังไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราเนี้ยแต่เขาก็ยังทำซึ่งเรามีโอกาสอยู่แล้วเนี่ยเราก็น่าจะทำต่อนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบ พอคิดอะไรได้เราออกมาคุยด้วยกันเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ทำตลอดมันทำให้เราเกิดไอเดียแล้วก็มาพัฒนาในหมู่บ้านเราว่าเนี่ยถ้าบ้านเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเราไปดูที่อื่นเขาทำอย่างเงี้ยเราจะมาพัฒนาบ้านเรายังไง ยิ่งเจอปัญหาอะไรก็ยิ่งต้องเอาปัญหานั้นนะคะกลับมาทำแล้วมาแก้ถามว่าที่นี่นะคะ บางคนถามว่าเอ้าผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะแยะผ่านมาได้ยังไงเราบอกว่า ปัญหาก็คือองค์ความรู้นะคะถ้าเรานำกลับมาแก้ไขแล้วเราแก้ไขได้อันนั้นก็คือองค์ความรู้ของพวกเรานะคะถ้าเจอปัญหาอะไรก่อนเนี่ยเราจะนำกลับมาก่อนเอามาทำก่อนเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ตรงนั้นขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ตลอดนะ ห่วงเรื่องสุขภาพมากที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นคนไทยทั้งประเทศเนาะ ที่เจอแต่โรคภัยไข้เจ็บความเจ็บป่วยนะคะแล้วก็มาจากการกินอาหารทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าอาหารทุกอย่างนะคะที่ผลิตออกมาเนี่ยมันมีแต่สารพิษสารเคมีอย่างน้อยก็ต้องคิดถึงสุขภาพตัวเองก่อนคนในครอบครัวก่อนเมื่อเราทำให้สุขภาพคนในครอบครัวเราดีแล้วเราก็คิดถึงคนอื่นด้วยว่า เราก็อยากให้คนอื่นสุขภาพดีเหมือนเรานะคะส่วนเรื่องขององค์ประกอบอย่างอื่นอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันตามมาเองนะคะเพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้ดีสิ่งแวดล้อมมันก็ดีนะคะไม่มีอะไรที่น่ากลัวมาตรงนี้หายใจได้เต็มปอดนะคะ